ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ร่วมกับอย.ตัดตอนกระเช้าปีใหม่ไร้คุณภาพ ลุยตรวจร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนทั่วกรุง ยึดของกลางมากกว่า 20,000 ชิ้น ปฏิบัติการนี้ตำรวจสอบสวนกลาง ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง สั่งการให้ตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา โดยนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา และเภสัชกรเลิศชายเลิศวุฒิรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา ร่วมกันปฏิบัติการระดมตรวจค้นร้านจำหน่ายสินค้าทั่วไปนำเข้าจากประเทศจีน 8 จุด ก่อนจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยปฏิบัติการในครั้งนี้สามารถตรวจยึดของกลางได้ 55 ราย จำนวนมากกว่า 25,823 ชิ้น พฤติการของคดีนี้เนื่องจากว่ามีเด็กซื้อขนมนำเข้าจากต่างประเทศไม่มีอย.นำมาบริโภคจนเกิดอาการแพ้หน้าบวม จนต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล อีกทั้งเจ้าหน้าที่ยังได้ลงพื้นที่ เนื่องจากได้รับการประสานงานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ให้ทำการตรวจสอบร้านขายสินค้าทั่วไปที่นำเข้าจากประเทศจีน โดยเฉพาะอาหารที่ไม่มีเลขสารระบบอย.หรืออาหารที่ไม่มีการแสดงสลากเป็นภาษาไทย หากประชาชนซื้อไปบริโภคอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด และวิธีการบริโภคที่อันตรายซึ่งอาจจะมีความคลาดเคลื่อน จึงเป็นที่มาของการระดมกวาดล้างจำหน่ายสินค้าลักษณะดังกล่าว เบื้องต้นการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นความผิดตามพรบอาหาร พุทธศักราช 2522 มาตรา 6 จำหน่ายอาหารแสดงสลากไม่ถูกต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 3,000 บาท